สวัสดีครับ วันนี้นะจะมาเซตภาพให้เต็มจอให้ดูนะ ปรับเป็น full screen มันทำยังไง บางคนบอกว่าไม่อยากได้เลยภาพแบบมี overlay ด้านข้างแบบนี้นะ อันนี้คืออีมูของ Famicom นะครับ ก็เริ่มแรกเลย เรากดปุ่มเมนูที่กลางเครื่องนะปุ่มนี้นะ กดทีหนึ่งครับ มันจะมีขึ้นมาเลือกไปที่คำว่า on screen overlay ตัวนี้กด A ทีหนึ่ง ข้างบนมันเป็น on อยู่ครับ กด A ทีหนึ่งมันเป็น off เห็นไหมฮะ overlay มันหายไปแล้ว แต่ตอนนี้บอกว่า อ้าวนะ ยังไม่เป็น full screen ไม่เป็นไรนะครับ กด B ออกมา B ออกมา เห็นเมนูด้านข้างนี้ไหมครับ กดเลื่อนไปเลื่อนลงมาไปที่คำว่าวิดีโอกด A ทีหนึ่งครับ จากนั้นเลื่อนไปที่คำว่า scaling ครับ กด A เลื่อนหาคำว่า aspect ratio ตัวนี้นะครับ มันเป็นคำว่า custom อยู่กด A เข้าไปครับ ปรับเป็น full ปุ๊บ เห็นไหมข้างหลังเรากลายเป็น full screen เต็มจอแล้วนะครับ คราวนี้บอกอ๋อแค่นี้เสร็จแล้วใช่ไหมแค่นี้มันจะไม่เซฟนะ ดังนั้น ไปที่กลับไปที่คำว่า main menu quick menu กด A คราวนี้เราไม่มาที่คำว่าเลื่อนลงมาเลยครับ overlay เห็นไหมครับ นี่ ตัวนี้นะครับ กด A เข้าไป เลื่อนลงมาบรรทัดเกือบสุดท้าย นี่คำว่า save core overlay เนี่ยกด A ครับ มันก็จะเป็นนี่กด A ปุ๊บ มันก็จะเซฟ พอเซฟแล้วคราวนี้เราเล่นอีมูตัวเนี้ย มันก็จะเต็มจอตลอดเลยครับ อันนี้ใช้ได้กับทุกอีมูที่มีไอ้น้าเล่นอะไรของมันวะ ใช้ได้กับทุกอีมูที่มันมี overlay นะ บางคนไม่ชอบบางคนบอกโอ้ผมอยากได้ภาพแบบเต็มจอ4 นิ้วสะใจอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ บางคนบอกเอ้น้าหน้าจอน้าเป็นอะไรวะเออผมใส่ตัว CPL อะครับ CPL filter มันก็เลยขี้เกียจหมุนน่ะ เป็นฟิลเตอร์ก็เลยขี้เกียจหมุนปรับแสงมานะ เลยมันเป็นอย่างนี้นะ ม่วงๆหน่อยนิดหนึ่งนะครับแต่เอามาให้ดูว่าปรับวิดีโอทำแค่นี้ให้ภาพเต็มจอทำได้ทุกเครื่องนะครับเครื่องที่ควรทำก็จะมี Famicom Mega Drive Super Famicom Neo Geo Dreamcast Nintendo 64 Sega Saturn Play 1 อะไรทำนองนี้นะทำอย่างเงี้ยแล้วโอเค ภาพมันเต็มจอแต่ Game Boy Game Boy Color Game Gear Neo Geo Pocket ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเกิดปรับเป็น full screen ภาพมันจะยืด เพราะว่าจอเขาไม่ใช่จอ4ต่อ3นะเนี่ยนะบางคนบอกไหนยังไงวะนะกูไม่เข้าใจนะก็พาไปดูนะครับ พาไปดู บางคนบอกว่าน้ามันดึงน่าดูเลยวิดีโอให้มันยาวๆ ใช่ครับ <laughs> พยายามนิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเกมบอยนะครับ อย่างเกมบอยเกมบอยนะอันนี้นะเป็น stock firmware นะเฟิร์มแวร์จากทาง Anbernic โดยตรงเลยนะครับ ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ลงพวก custom แต่ตัวนี้ตามร้านเขาลงมาให้แล้วนะ เนี่ยเห็นไหมพอมาเป็นอย่างพวกเกมบอยเนี่ย ภาพมันจะไม่ใช่ full screen ปกติอยู่แล้วมันไม่ใช่นะ อัตราส่วนมันจะเขาถึงบอกว่าไปเล่นบนจอ1ต่อ1อ่ะ ภาพมันจะสเกลไม่เพี้ยน แต่อันนี้มันก็ไม่เพี้ยนนะ เพราะว่าเรามีoverlay คุมอยู่เห็นไหมครับ นี่ อย่างนี้ไม่ต้องไปปรับมันครับ มันสวยอยู่แล้ว อย่างนี้ควรเก็บไว้ทำนองนี้นะนะเลยเอามาแบ่งปันนะครับ เผื่อนำไปใช้กันครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้นะด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ